สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอ อ่าเฉลยข้อสอบ O-NET นะครับ อ่าเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ โจทย์โจทย์ถามว่านะครับ โจทย์มันกำหนดให้ f(x) เท่ากับ f(x) ลบห้าเท่าลบ เอาใหม่นะครับ โจทย์กำหนดให้ f(x) เท่ากับ f(x) ลบห้า ลบห้านะครับ มันถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องเนี่ยครับ ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องเนี่ยครับ เราก็จะมาดูจากโจทย์นะครับ โจทย์มันให้ f มาเลยนะครับ มันก็จะให้เราไปแทนค่าในสมการที่มันให้มา สมมุติผมจะลองเดาข้ององูนะครับ เอา f หกไปแทน f(x) นะครับ ก็ได้เป็น f หก เท่ากับ อืม f หกลบห้า ลบห้า เท่ากับ อืม พอเรา f หกลบห้า มันก็จะได้เป็นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลบห้า หนึ่งลบห้า มันก็จะได้ลบสี่ครับ เห็นไหม แสดงว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ เนี่ย นะมันไม่ตรงกับโจทย์ที่ให้มานะครับ เพราะว่ามันบอกว่าเท่ากับลบหกนะครับ แสดงว่าข้อนี้ตอบงองูนั่นเองครับ โอเค